สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่ากิจกรรมซื้อเยอะลดยับนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ในมุมมองของผมวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับก็ราว หก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคเพื่อการไม่รอช้าเรากดเข้าไปเลยนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมนะจะเป็นรูปแบบของการเลือกนะครับ skin ที่คุณอยากได้นะครับโดยสมมุติแบบคุณไม่เคยเปิดเข้ากิจกรรมนี้มาก่อนนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ให้คุณเลือก skin ที่คุณอยากได้ แต่ถ้าสมมติหน้านี้ไม่มี skin ที่คุณอยากได้ คุณก็สามารถกด refresh ฟรีไปได้แต่ว่าอย่าเพิ่งกดนะครับผมผมให้ทุกคนนะครับมองดูรางวัลทั้งหมดก่อนนะกดไปที่รางวัลทั้งหมด มันจะมีของรางวัลทั้งหมดขึ้นนะให้คุณทำการเลื่อนดูนะครับว่าคุณมีคุณเนี่ยอยากได้ skin ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับให้คุณเลื่อนดูก่อนนะครับแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเลือกก่อนนะครับว่าคุณอยากได้ skin ไหนแล้วค่อย refresh นะครับบางทีเนี่ยคุณเจอ skin นี้ถูกใจเอ๊ะพอซื้อไปแล้วเอ้า skin นี้ถูกใจอีกเอ้ากลายเป็นแบบว่าเราแบบเข้าใจไหมมันคือ <laughs> เราเสียคูปองกับเราเราเนี่ยเข้าใจไหมเราแบบไม่ไม่จบสักทีอ่ะนะให้ทุกคนมองดูแล้วก็เปรียบเทียบดูก่อนนะครับว่าอยากได้ skin ไหนแล้วก็เลือกเลือกเอาแล้วค่อย refresh ทีเดียวนะครับส่วนคูปองในการ refresh แต่ละครั้งนะครับเขาก็มีบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองบ้างนะครับเนี่ยหนึ่งสองครั้งแรกใช้ฟรีแล้วก็ครั้งที่สามถึงครั้งที่สี่สิบเนี่ยสามคูปองนะครับแล้วก็ไปเรื่อยนะคุณสามารถดูได้เลยนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าลด สมมติอ่าสองชิ้นเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่ชิ้นเนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหน้านี้เนี่ยไม่มี skin ที่ผมอยากได้นะครับขออนุญาต refresh ไปก่อนนะครับโอเคอันนี้ refresh ฟรีนะครับหน้านี้ก็ยังไม่มี skin ที่ผมอยากได้แต่ส่วนตัวเนี่ยที่ผมเห็นมาหลายรอบแล้วเนี่ย skin ที่แพงๆแล้วลดราคามาเนี่ยก็คือ skin ของไอเนี่ยคาเฟนี่เนี่ยเพิ่งมาทุกคนลดราคาเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสองคูปองนะครับนั่นหมายความว่าคือคุณไม่จำเป็นต้องแบบ ไม่จำเป็นต้องเอา skin แพงๆก็ได้พวก skin legend ที่มันลดราคามาหนักๆเนี่ยก็ยังน่าสนใจอย่างเช่น skin ของวูคองก็ยังน่าสนใจอยู่นาตาย่าก็ยังน่าสนใจนะครับผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะแต่ว่าหน้านี้ก็ยังไม่มี skin ที่ผมอยากได้นะขออนุญาตดูรางวัลทั้งหมดสักครู่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีอะไรบ้างนะโอ้ที่จริงถ้าผมอยากได้เนี่ย จะจะเป็น skin ของยอนเนี่ยยอนยอนอันเนี้ยยอน ultimate นะครับถ้าเอาจริงที่อยากได้นะหนึ่งยอน ultimate แล้วก็ ไม่น่ามีแล้วนะ <laughs> ไม่น่ามีแล้วนะอันนี้ legend เนี่ย โอ้โห legend ผมน่าจะจัดไอ้นี่ไปทุกคน ผมน่าจะจัด กูพลาดแล้ว ลูกนี้จัดคาเฟนี่ไปดีกว่า ไม่มี skin ที่อยากได้เลยอะอยากได้แต่แบบยอนอย่างเดียวเลยทุกคนเดี๋ยวลอง refresh ไปอีกรอบนึงเฮ้ยอย่างนี้เราก็จัดได้นี่หว่า คาเฟนี่อ่ะ คาเฟนี่อ่ะคาเฟนี่ skin legend เอาไงดีตุกตอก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 โอ้ยเอาวันประมาณนี้ดีกว่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็แหมคนจะเสียคูปองทั้งทีอ่ะแล้วก็ต้องคิดเยอะๆใช่ไหมล่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมคิดอยู่คิดอยู่สองอย่างคือเอา skin legend แล้วก็กดออกเลยกับ เอา skin ultimate นะครับซึ่งเอา skin ultimate นี่ที่สังเกตมาหลายๆรอบนะครับก็ลดลงมาเหลือจาก พันสองร้อย เนี่ยลดลงมาเหลือ หกร้อย คูปองนะครับส่วนตัวผมก็มองว่ายังแพงอยู่นะยังแพงอยู่นะครับอย่างเช่น skin ultimate ต่างๆที่ผมได้มาอย่างเช่น skin ของริกเตอร์หรือว่า skin ของอ่าไวโอเลตเองนะครับเนี่ย skin สอง skin เนี่ยผมเนี่ยก็ได้มาในราคาแค่เพียงแบบ สามร้อยถึงสี่ร้อย คูปองนะครับในกิจกรรมอ่าอัปเกรด skin เอ้ยเออไม่ใช่อัปเกรด skin หรือว่าสะสมหินนะครับเดี๋ยวไม่เชื่ออีกเดี๋ยวไม่เชื่ออีก <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดูนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าผมอ่ะมีจริง นะครับ fighter ก็คืออ่าแคลรี่กับน้องไวโอเลตเนี่ยผมมี skin จริงๆนะแล้วก็ fighter เป็นริกเตอร์นะครับมีจริงๆนะครับอืม ซึ่งที่ผมซื้อเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะคุ้มเลยนะสำหรับราคา สามร้อยถึงสี่ร้อย คูปองนะครับเนี่ย ผมมองว่าถ้าจะเอาถ้าสมมติ skin ultimate ราคา หกร้อย คูปองเนี่ยผมว่ารอกิจกรรมอื่นดีกว่านะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็แล้วแต่คนด้วยบางคนแบบนี่ไงพี่ผมโอเคการเสียเท่านี้ก็ไม่ว่ากันนะครับส่วนตัวผมก็มองว่ากิจกรรมอื่นมีคุ้มกว่านี้นะครับสำหรับ skin ของ ultimate นะครับยังไงก็ต้องรอกันต่อไปนะและสำหรับ skin ของ Violet ก็เหมือนกันนะผมเสียไปแค่ สามร้อยถึงสี่ร้อย คูปองเองนะครับไม่ถึงสามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเองนะบาทไม่ใช่คูปองด้วย <laughs> ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ขออนุญาตยังไม่ซื้อแล้วกันเพราะว่า skin ของคาเฟนี่เนี่ยผมเคยรีวิวแล้วผมให้คะแนนค่อนข้างต่ำมากๆนะครับก็ เก็บตังค์ไปผมอยากจะซื้อแบบนานๆที่เอาแบบ skin สวยๆอย่างนี้ไปเลยเก็บแล้วซื้อสวยๆอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะครับเนี่ย สวยปะสวยมากนะครับอุ้ย อย่างสยองเลยอะรหัสผมอย่างสยองเลยประมาณนี้ผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้ใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าศูนย์ศูนย์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับก็เมื่อคืนเนี่ยผม stream ไปแต่ว่าข่าวร้ายก็คือติดลิขสิทธิ์นะฮะดันไปเปิด TikTok <laughs> สยองจัดเลยนะครับสยองจัดเลยนี้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะครับโอ้โหคลิปที่แล้วยอดวิวเจ็ดสิบเอ็ดวิวนะครับโอ้โหสภาพอนาถามากเลยนะครับผมยังไม่ได้ Valor Pass อ่ะ กดใจแค่สิบเองจะมา Valor Pass อะไรนะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับผมอ่ากิจกรรมนี้เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบทั้งห้าสิบครับของความคุ้มครับเพราะว่าบาง skin ก็แจกฟรีที่จะเป็นกิจกรรมให้เพื่อนช่วยชาร์จพลังแล้วก็มีผู้ช่วยโชคดีมาห้าสิบคูปองครับได้ทั้งสอง skin หายไปหลายวันเนื่องจากปิดยอดที่ทำงานนะกับรายการไปมาต้องขออภัยด้วยครับไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าคุณบอลเนี่ยเราเห็นได้ชัดนะครับว่าคุณบอลเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับสวัสดีไทรุกี้ด้วยนะครับสวัสดีคุณ เอช New สวัสดีคุณคมกริชสวัสดีคุณชรทานสวัสดีคุณเบคอนคุงด้วยนะครับเมื่อคืนไม่มาทำอะไรอยู่สวัสดีไทยสกายด้วยนะครับสวัสดีอาร์เรียสวัสดีณัฐพงศ์ด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปนี้จบนะครับขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าสองสี่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะทำไมน้าเน็กมาโผล่ขึ้นหน้าผมวะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย